สวัสดีครับ นี่พามาร้านอาเซียครับ
ไม่มีกระเฉดเนาะ
ดูผักไทยครับ
กระเฉดนู่นไง
ไหน
มันกระเฉดด้วยกระถินพูดผิดกระถิน
อ่ะ ที่รัก รีวิวหน่อย
เธอเห็นผักหวานยังหนูเอาไปแล้ว
อ่ะมีผักหวานไหม
หนูเอาไปแล้ว เอามาเหมือนกัน
ผักหวานไหนให้ดูหน่อย
หนูเอาไปสามห่อนู่นนะ
มีผักหวาน มีขนุนด้วยนะครับ นี่
เขียวหมากไหม
ขนุน แล้วก็มีอะไรคะ อันนี้ร้านนี้จะผักเยอะเนาะ ผักแน่น
ใบไหนครู
ใบพลูด้วย
อันนี้ของหนูใช่ไหมจ้ะ
มะละกอ เคอยากกินมะละกออีกมั้งมะม่วง
ไม่รู้จะซื้ออะไรไม่อยาก
ใบเตย
ไม่อยากซื้อเพราะว่า
สะเดา
หนูกลัวมันเน่าเหมือนกัน
ดูสะเดาครับ
กลัวกินไม่หมด
เอาสะเดาหน่อยไหม เอาไป
นี่แค่ต้มจิ้ม
นี่อะไร ใบ
ยอดแค
ยอดแครโบอยากได้สะเดาเอาไปสะเดา อันนี้สวยยัง มันใบมันดอกมันเหี่ยวเหี่ยวเนาะ
เฮ้ยมีขี้เหล็กด้วย
มีขี้เหล็กสดด้วยนะครับ
โอ้ยใบเตยหม้อหนึ่งพอดีเลยเนี่ย
อืม
ซื้อสักอันไปใส่ช่องฟิตไว้เนาะใบเตยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่โบเอานี้ไปห่อหนึ่ง
สรุปมาถึงก็นึกกินอะไรไม่กินแล้วค่ะอุ้ย
โอ้ย
ไม่ร่วงเลย
ส้มจี๊ดนี่เอาไว้ทำอะไรครับ
ไม่ไม่รู้ค่ะ
มีนี่ด้วยนะ ขมิ้น ขมิ้น
ผักมันเยอะมันเลยร่วง
มัน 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 มันไม่จัดให้เราไอ้นี่เนาะ ผักแพรว
บอกเขาจัดอย่างนี้พี่บอ
ผักแพรวเขายัดยัดเอา
อืมจะเอาไปดีไหมเนี่ยมันร่วงอ่ะไม่ไม่อยากกินแล้วไงเรื่องเรื่องนะ
อืม เราเบื่อแล้วใช่ปะ
ใช่
พริกก็มี แล้วก็มีนี่ กระชาย มะระ ผักกระเฉดครับ ผักกระเฉดสวยนะ นี่คือแบบผักเพิ่งมาเนาะ มะเขือ มะพร้าวก็มีนะ <laughs> มะพร้าวอ่อน อันนี้คือ
ก็จะซื้อไปให้ลูกกินไม่ซื้อดีกว่ามันแพงอ่ะอันเนี้ย
อันนี้คือแถวแบบผักไทยเนาะ เงาะเนาะแพงมากอะเงาะ
เออ
แต่ดูแบบขนุนมันเป็นอะไรที่แบบน่ากินมากเลยนะ
เดี๋ยวว่าจะซื้ออะไรดีที่จะบอกให้
ไม่มีผัก เฮ้ย
มีแค่นี้
ดวง นี่มีว่านหางจระเข้ด้วย
ใบดวง ใบดวงเย็บอ๋อนี่ไงขนุนไม่เพราะที่ไม่อยากได้อย่างนั้นนะอยากกินขนุนอ่ะ
รู้ไหมว่ามีนี่ด้วยนะ มะรุมครับ สี่ก้านไม่รู้เท่าไหร่เนาะ มะรุม
กินดีไหมวะมาดูก่อน
มันไม่มีผักอะไรที่แบบเราว่าเราแปลกๆอ่ะไม่มีมันก็มีผักคะน้า ใบกระเจี๊ยบนี่ทำอะไร
พอยัง ไป
ผักชีต้นหอมเราก็อยากไอ้ดวงนี้อันนี้ตำได้ไหมเนี่ย
ได้มั้งพี่
บี เฮียขอไอ้นี่หน่อยดิ ขอมะละกอลูกหนึ่งอ่ะลูกย่อมๆอ่ะ
อ๋อเลือกเอาเองสิ
ดวงหยิบให้พี่หน่อย ย่อมแล้วใช่ไหม
มันจะแข็งเหมือนตอนนั้นไหมวะ
<laughs> พี่กลัวมันจะเหนียวไหม
เออมันจะเหนียวเหมือนตอนนั้นไหม จะเหนียวเนี่ยนั่นซื้อนานแล้วไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยแต่อันเนี้ยนานแล้วเนี่ย
หนูเอาลูกนี้แล้วกัน เอ๊ะหนูมีอยู่ที่บ้านเอาพี่บอลนี่ดีกว่า
ลูกเหนียวลูกไม่เหนียว
อืมเอาไว้นี่
อันนั้นเหรอเอาดิ
อืม อันนี้แข็งปักเลยอ่ะ
เอาเอาเอา
อาจจะเหนียว
เฮ้ยมันก็
ซื้อไป
เสี่ยงดวงเนาะ นั่นไงแต่มันมีแบบนั้นนะเนี่ย
ไม่เอาอ่ะ
เนี่ย เฮ้ยแต่เขาก็ว่ามันก็กรอบดีนะ
เออเขาว่ามันอร่อยอยู่
ลองดูมะ
อยากกินมันนิ่ม
เฮ้ยแต่มันนิ่มแล้วอ่ะ
สักนิด
ถั่วงอก ที่สวยๆนี่ไม่เอานะถั่วงอกนะ
เราไม่รู้กินอะไรพี่โบ
เอาถั่วงอก ใบบัวบกก็มี แต่เรา ทำไมแบบเหมือนมันเบื่ออาหารไง
ทำไมมันลูกใหญ่แท้
อืม เลือกมะระด้วย
ไม่เอาลูกใหญ่เกิน
อันนี้ของเรา ผักก็เยอะนะครับที่นี่ผักเยอะดี ดูดิ
พระไหนเอาไปทำไมเนาะ
สะระแหน่
เอาไปก่อน <laughs> เอาไปก่อน
ทำไมเอ๊ะทำไมรู้สึกคอแห้งเพราะเห็นสะระแหน่ ผัก เฮ้ยเฮ้ยใบบัวบกมันขายอย่างนี้เหรอวะ ใช่ไหมวะไม่ใช่ เหมือนนะอ่ะ มีฝรั่ง ฝรั่งขี้นกก็มีนะ อืม โอเคครับปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะครับคนเริ่มเยอะแล้วฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ